สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องชาเขียวมะนาว Channel นะคะ วันนี้กับ อ่ามาพร้อมกับฝนฟ้าอากาศเลยทีเดียวตกตั้งแต่เมื่อคืนตีสาม ก็ไม่ได้หยุดเลยทีเดียว แต่เมื่อคืนนะเปาเกือบไม่รอด เพราะว่าร้อนเกินไปนะคะทุกคน เพราะเปาไม่มีแอร์เนาะห้องพัดลม คือมันไม่ไหวจริงๆอะทุกคนร้อนมากๆเมื่อคืนนะเปาจะตายให้ได้ ต้องตื่นขึ้นมาอาบน้ำอะ จนได้มาแปะอะไรนะพลาสเตอร์แก้ปวดที่ขมับ แล้วก็เอาทิชชู่เปียก ซับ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 เช็ดทั่วตัวเลย คือมันไม่โอเคเลยทุกคนร้อนเกินไปอ่ะ แล้วบรรยากาศแบบนี้อะปอก็เลย หลังจาก ทิ่มแทงน้ำออกจากผ้าใบอะค่ะทุกคน ที่อยู่ข้างบนเพราะว่าปอไม่มีหลังคาเนาะอันนี้เป็นบ้านพักธรรมดาก็คือไม่มีหลังคาที่จะแบบมาตรฐานก็เลยต้องใช้ผ้าใบแล้วก็น้ำมันขังอยู่บนผ้าใบก็ต้อง ขึ้นไปดันน้ำขึ้นไปดันน้ำออกจากผ้าใบ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เขาทะลุลงมานะทุกคน หลังจากเสร็จก็เลยมาทำข้าวต้มทานเที่ยงนี้ <laughs> ไปดูข้าวต้มกันค่ะที่หลังน้ำลดนะ เนี่ยตอนแรกเขาท่วมขึ้นมานี่เลยท่วมขึ้นมาข้างบนนี้เลยค่ะทุกคน ท่วมขึ้นมาข้างบนนี้เลยเขาเพิ่งลดนะเนี่ย พอเขาลดเสร็จปุ๊บทิ่มแทงน้ำเสร็จปุ๊บดูต้นมงต้นไม้ดูสิคะ นี่ก็คือสวนหย่อมที่อาเปาจัด ก่อนหน้านี้นะสวยไหมทุกคนว่าสวยไหมคะ เย้ ขยายต้นมงต้นไม้โต๊ะแฉะหมดเลยค่ะไม่สามารถที่จะไปนั่งทานข้าวได้ ต้องไปหานั่งทานหน้าบ้านแล้วนี่ผ้าใบตัวนี้ก็หย่อนลงมาคือน้ำฝนทั้งนั้นเลย ก็คือ หลังจากทำอะไรเสร็จก็เลยมาทำข้าวต้มเพื่อจะทานเที่ยงนี่ค่ะทุกคน ดูข้าวต้มหมูเปล่านะ เป็นข้าวต้มหมูใส่หมูสับแล้วก็หมูยอนะทุกคน น่าทานไหม เหมาะกับบรรยากาศมากๆเลยค่ะทุกคน เหมาะกับบรรยากาศมากเพราะบรรยากาศแบบนี้เราต้องซดข้าวต้มร้อนๆเนาะ ข้าวต้มหมูใส่หมูยอใส่หมูสับ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องมาชิมกันนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านส่วนบรรยากาศตอนนี้ก็ ฟ้าเริ่มโปร่งแล้วค่ะทุกคนฟ้าเริ่มโปร่งแล้ว ดูค่ะต้นไม้ต้นนั้นที่เขาล้มกระเละเทะก็คืออ่าพัดพายุพัดรอบรอบก่อนหน้านี้ที่เขามานะที่อาปาไม่ได้อยู่บ้านน่ะ ดูเขาโชคดีขนาดไหนเขาล้มเขาไม่ได้ล้มใส่บ้านฝั่งโน้นหรือไม่ไม่ได้ล้มบ้านฝั่งนี้คือเขาล้มลงไปตามแนวต้นไม้ทางนี้เลยค่ะทุกคนทุกคนว่าดีไหมคือโชคดีมากๆเลย ส่วนวันนี้ก็คือ ท่วมจนขึ้นมาถึงนี่เลยนะทุกคนเขาเพิ่งลดนี่ค่ะอยู่ในคลองยังปิ่มอยู่เลยค่ะเห็นไหม คือมันแฉะมากๆเลยจนไม่มีที่จะอยู่อะตรงนี้อาเปาจะเป็น <laughs> ฮ่าฮ่าจะจัดสวนเล็กๆสวนหย่อมเล็กๆไว้ให้น้องหมาน้องแมวเล่นกัน <laughs> ส่วนตรงนี้คือ สุดยอดค่ะน้ำเพิ่งลด แต่บรรยากาศแบบนี้ก็มาเหมาะกับการซดข้าวต้มร้อนๆกันนะเนาะ บรรยากาศแบบนี้เราก็ต้องมา ซดข้าวต้มร้อนๆกันเพื่อจะแบบว่าให้ร่างกายอบอุ่นแต่ที่จริงอะปอก็ชอบนะบรรยากาศแบบนี้เพราะปอชอบบรรยากาศเย็นๆไม่ได้ชอบความร้อนเลย แต่ข้าวต้มของเราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าอาเปาตุ๋นข้าวไว้เป็นชั่วโมงแล้ว คือปกติทั่วไปเขาจะใช้ข้าวที่เสียบหม้อข้าวแล้วหุงแล้วก็มาต้มนะเนาะแต่อาเปาใช้แบบล้างข้าวเขาสองน้ำแล้วก็ลงมาต้มกวนกวนกวนเขาให้วิตามินบีเขาละลายออกมาในน้ำซุป เพราะว่าถ้าเราไปทำเป็นแบบข้าวหุงแบบนั้นอะแต่ก็สะดวกใครสะดวก แล้วแต่ใครจะสะดวกนะคะทุกคนแต่สำหรับอาเปาคือนี่คือสูตรของอาเปาก็คือล้างข้าวแล้วนำลงมาต้มแล้วก็เจียวกระเทียมแล้วก็นำหมูลงไปผัด อืมนำหมูลงไปผัดเสร็จปุ๊บก็ เอาลงไปเลยใส่เกลือ อาเปาจะเน้นเกลือกับน้ำตาลนิดหนึ่งกับผงชูรสนิดหนึ่งนั่นคือข้าวต้มสูตรของอาเปานะแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวนิดหนึ่ง แล้วคลิปนี้ก็เสร็จแล้วก็เราเราก็ไปเตรียมทานกันแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าใกล้เที่ยงแล้ว คลิปนี้ก็ อาเปาก็ไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กดแชร์นะคะท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้อาเปาเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเปาด้วยนะคะคลิปนี้อาเปาขอลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ